รีวิวรถเข็นนะครับ รถเข็นเด็กนะครับ สามารถปิดกันยุงได้นะครับผมตัวนี้สำหรับ แม่ๆท่านไหนที่ต้องการมีรถเข็นใช้ แข็งแรงทนทานนะครับผมอุปกรณ์ที่ให้มาก็จะเป็นมุ้งกันยุง เบาะรองนะครับ แผ่นรองสองอันนะครับ ซึ่ง จะมาในเซ็ต เลยนะครับผมเป็นสีทูโทน สีชมพูตัวนี้ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ สีชมพู เทานะครับ ชมพู เทาดำชมพูเทาดำนะครับ แล้วก็จะมีที่วางขวดนมหนึ่ง แล้วก็ ที่วางรองรองอาหารหนึ่งวางขวดน้ำหนึ่ง แล้วก็มีที่เก็บสัมภาระด้านล่างด้วยนะครับ ตัวนี้ อ๋อมีกระเป๋าด้านหลังด้วย แล้วก็สามารถปรับ ปรับได้สามระดับนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ปึ๊บอ่า ระดับที่หนึ่งดูก่อนครับ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ อ่าระดับที่สองระดับที่สองปึ๊บสองระดับที่สามคือนอนราบเลยนะครับผม อ่าสำหรับที่ปรับก็จะเป็นอยู่ข้างหลังนะครับ ตัวนี้ถึงจะเนี่ย ตัวนี้พับเก็บง่ายครับผม มันก็จะมีที่ ที่เหยียบนะครับ ตัวนี้ ที่เหยียบตัวนี้พับเก็บง่ายนะครับ นี่ พับเก็บง่ายครับผมก็คือ สามารถเอาขึ้นรถได้เลย นี่ก็จะประมาณนี้ นี่ กางออก เรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นที่ พักเท้านะครับผม อืมใส่ก็ได้ ส่วนตัวนี้คันโยกนะครับคันโยก คันโยกตัวนี้สามารถ ขยับได้สองฝั่งนะครับ เนี่ย คือ ให้ลูกมองหน้าเราก็ได้นะครับเนี่ยตัวนี้ให้ลูกมองหน้าเราก็ได้ ตัวนี้สามารถมองได้เลยก็คือมองเห็นครับ หรือว่าจะให้ลูกเดินทั้งหน้าไปก็ได้ครับผม เนี่ย สะดวกสบายครับผมสำหรับพ่อแม่ท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ กดสั่งที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ ซื้อไปไม่ผิดหวังครับ